Baki Hanma, Blood Arena.
สวัสดีครับวันนี้อยู่เกม Baki Hanma Blood Arena นะครับ เราจะมาดูว่าเกมนี้มันจะเป็นยังไง ก็อย่างแรกนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องผมกันด้วยนะครับ แล้วเราไปดูว่าเกมนี้จะเป็นยังไงไป Let's go ครับ โอ้เดี๋ยวเราจะเลือกเป็นอันแรกแล้วกัน เป็น Underground Tournament นะครับ ก็น่าจะเหมือนแบบอนิเมะหรือเปล่าป่ะคนแรกชื่อว่าคุณคาโต้นะครับ เราจะมาดูว่าเขาจะเก่งกาจแค่ไหนกันป่ะ Let's go ในโลกที่มีแต่ความแข็งแกร่งและทักษะได้รับการยกย่องเหนือสิ่งอื่นใด การแข่งขัน Maximum Tournament ได้ถือกำเนิดขึ้น การแข่งครั้งนี้ดึงดูดนักต่อสู้ชั้นนำระดับโลกทั่วโลก แต่ละคนต่างพยายามพิสูจน์คุณค่าของตนเอง อย่างไรก็ตามสำหรับ Baki Hanma แล้วการแข่งขันนี้เป็นมากกว่าการแข่งขัน เป็นการพิสูจน์ว่าเขาคู่ควรเผชิญหน้ากับพ่อของเขาหรือเปล่า โอ้ น่าสนใจนะ รู้จักกันในนามสิงโตอันตรายแห่งชินจินไค เขาแสดงออกถึงความจริงจังอย่างเต็มเปี่ยม ถึงสัญชาตญาณการต่อสู้อย่างเต็มเปี่ยมของเขา คิโยซุมิ คาโต้ ว้าว เริ่มแล้วเริ่มแล้วมาครับ คิโยซุมิ คาโต้ Baki ฉันตั้งตารอการต่อสู้ครั้งนี้มานานแล้ว มาดูกันว่าโอโรจิคาราเต้จะรับมือแกได้ดีแค่ไหน มาเลยมา การต่อสู้สไตล์ของโอโรจิคาราเต้นั้นเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเลยนะ คาโตะซัง ผมตั้งตารอกับการแข่งขันที่นี่เหมือนกันนะ แต่อย่าหวังว่าผมจะออมมือให้คุณล่ะ เข้าใจไหม โอเค เริ่มตัวแล้วตื่นเต้นอะโอโรจิคาราเต้ถูกฝึกด้วยการฝึกกับดาบแล้วก็ปืน เตรียมตัวให้พร้อมด้วยล่ะ เจ้า Baki เฮ้อครั้งนี้แกไม่รอดแน่ ประมาณปะ มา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  let's go มามาพร้อมพร้อมพร้อม มาเลย อะไรกด X หรือ A เพื่อโจมตีต่ำเหรอ Roll attack โอเคมา โอเค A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  โอเค กด Y หรือ B เพื่อ smash หน้าเขาทุบหน้าเขา ไหนดูสิ ต่อยเขาไปที่หน้า ต่อยเขาไปที่หน้า แล้วก็กดซ้ายหรือขวาเพื่อหลบหมัดเป็น dodge โอเคครับ มา มาหลบซ้ายโอ้ย โอ้โห อ๋อ ต้องรอจังหวะก่อน ต้องรอรอโอ้ย กดผิด ต้องรอ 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 หลบได้โอ้ย นิดเดียวเองนิดเดียวเดียว แล้วก็หลบซ้ายเอ้ากดไม่ติด ทำไมกดไม่ติดอ่ะ เอ้าทำไมอ่ะฮัลโหลเอ้ย กดลงเพื่อก้มตัวในการหลีกเลี่ยงการโจมตีหนัก โอเค มันจะเตะขึ้นบน เตะขึ้นบนเราก็หลบลง แล้วก็จากนั้น คุณสามารถหยุดการโจมตีหนักด้วยการกดบล็อก กดข้างบน โอเค มามามาหลบได้ กด แอล บี หรือ อาร์ บี ค้างไว้เพื่อเติมเกจ จากนั้นก็กด X เพื่อ power attack งั้นเหรอ นี่ไง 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 โอ้โห มัน มัน ชาร์จก่อนแล้วก็เตะเข้าไปชาร์จ เตะเข้าไปเรียบร้อยตะลึงไปเลยสิการโจมตีดุจปีศาจแบบนี้ คุณคาโต้ซัง มามามาเริ่มแล้วเริ่มแล้วเฮ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นคิดถึงสไตล์แบบเก่าๆเลยโอสคูลมากๆเลย super meter ของคุณเติมแล้วกด แอล บี และ อาร์ บี เพื่อโจมตีพิเศษอย่างนั้นหรอ กดพร้อมกันใช่ไหมโอเคอย่า smash เข้าไปที่หน้าโอ้โหกระโหลกแตกไป เรียบร้อย
Two,
อย่าลุกขึ้นมานะ
three, four,
ห้า
five,
ห้า
six,
หก
seven,
เจ็ด
eight.
แปดโอ้โหนิดเดียว ตอนนี้การต่อสู้ได้เริ่มขึ้นแล้วนะมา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 อู้อู้ใส่นัวนัวนัวอุ้ยหลบอุ้ยเชื่อเชื่อหลบหลบไม่โดนเชื่อนิดเดียวนิดเดียวเดียวทุบทุบไปที่หน้า หลบได้เออสวยอืม smash smash อุ้ยอุ้ยกดผิด ว่าจะหลบแต่กด smash เข้าไปที่หน้าสวย กระโหลกแตกไปดี ต่อยต่อยต่อยทุบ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 ลบลบอืม กดล่างทำไมไม่กดทำไมไม่ลงให้วะเมื่อกี้ มามา ลุยหลบได้สวยเป็นไงล่ะอ่ามามาเอาอะไรไหมอะไรไหมเอาแล้วนะลุยแล้วนะลุยแล้วนะนัวแล้วนะ นัวแล้วนะเรียบร้อย
One,
มา
two,
สอง
three,
สาม
four,
สี่
five,
ห้า
six,
หก
seven,
เจ็ด
eight.
มาต่อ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 ครับต่อ เอ้ยจุ๊บเอ้ยโอ้โหอึดอัดที่เขาโอ้โหเละเละหลบได้สวยหืมสวยสวยสวยทุบหน้าทุบหน้าทุบหน้าหลบเคาน์เตอร์สวยหืมหลบรอรอมาอุ้ยกันมันกันโอ้ยดีแล้วที่มันหลุดได้สวยไปต่อไปต่อใกล้จบแล้วใกล้จบแล้วอู้อู้อู้อุ้ยนะมืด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 ชิบหายแล้ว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 อุ้ยโอ้โห โอ้โหน็อกเลยเร็ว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 โอ้ยเกือบเกือบเกือบมาต่อมาต่อคุณคาโต้ซัง ครั้งนี้ฉันขอชนะนะ อู้เออ เรียบร้อย เย้อันนี้คือจบแล้วใช่ไหม yes ฉันชนะคุณคาโต้ซังเลยแล้ว เค โอ เรียบร้อย พลังของแกแม่งของจริงมาเลย ฉันทุบสุดตัวแล้วแต่มันยังไม่พอ ฉันแพ้แล้วเนี่ยโอเค เรียบร้อยเราชนะแล้วเย้ โอเคคู่ต่อสู้คนต่อไปคือใครชื่ออะไรอะอะไรอะไรเหรอ อ๋อใช่ไอ้ที่มันเหมือนโมเมดอะไรป่ะคนนี้ป่ะใช่ไหมจำไม่ผิดอ่าใช่ใช่ใช่ คนนี้แหละ Baki ได้ผ่านเข้ารอบที่สองเผชิญหน้ากันอีกครั้งหนึ่ง แม้ว่า Baki จะเคยเอาชนะอารายจูเนียร์มาแล้วในการเผชิญครั้งหน้าครั้งที่แล้ว อารายจูเนียร์เข้าหาพร้อมด้วยรอยยิ้มที่มั่นใจ อารายจูเนียร์ ว้าวน่าสนใจนะ มาเริ่มกันเลย อะไรจูเนียร์เป็นตัวละครที่ดูเท่นะ Baki ฉันฝึกฝนตัวจนถึงขั้นขีดสูงสุดเพื่อให้แน่ใจว่าฉันจะไม่แพ้แกในครั้งนี้ มาสิ ใช่แล้ว และฉันก็จะน็อกแกเหมือนที่เคยทำแบบครั้งที่แล้วยังไงล่ะ วันนี้วันที่ฉันเหมาะมากที่ฉันจะใช้มวยสไตล์แบบโมฮัมหมัดอาไลที่คุณพ่อเคย พัฒนาอย่างสมบูรณ์แบบมาใช้กับแกยังไงล่ะ วันนี้แกก็ รับเตรียมตัวรับมือด้วยล่ะ เจ้า Baki ฉันคนนี้จะจัดการแกเอง โอ้ยดูเวอร์นะ <laughs> ดูพูดไปเลย มาครับ Lady
Fight.
มา มาชก ชก ชกหน้าเข้าไปที่หน้า เตะเข้าไปแล้วอุ้ยกูกดผิดกดผิด โอ้ตืบตืบตืบอืมหลบอืมหลบ กดหลบแล้วกดหลบไม่ทัน เอาใหม่เอาใหม่เอ้ย โอ้โหอุ้ยอุ้ยมามามา แต่ถือว่าโอเคอยู่ ตึงมืออยู่เนี่ย หลบ อืม จะดอทขวา ดอทซ้ายเรียบร้อยสวยงามสวย ต่อยเข้าไปครับ ต่อยเข้าไป แล้วก็ท่าไม่ตาย เอ๊ะแต่มันหลบได้ เฉยนี่เดียวเดียวหลบ อืมแต่น็อกน็อกแล้วน็อกแล้ว เฮ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้ว เอ้ยฉันจะไม่แพ้แกนะไอ้อะไร ฉันคือ Baki เลยนะเว้ย บาหลบอืมโอ้โหเมื่อกี้มันนึกว่าจะจะต่อยข้างบนมา สองสามกด A เอ้ยมันเพิ่มเลือดเหรอเอ้ยเพิ่งรู้เนี่ยกด A ค่ะกด A หลบอืมสวยหลบได้หลบได้ ฟุกฟุกเมื่อกี้ฟุกมาแล้วก็อุ้ยกันได้หลบอืม หลบอืมหลบไม่โดนได้ยังไงกันนะ หลบเอ้ยสวยแต่อืมเดียว โดนติดคาดเชือกนิดเดียว หลบสวยแล้วก็โอ้โหถ้ามันยังโดนอยู่เมื่อกี้เอ้า เรียบร้อยที
Three, four.
โอ้ยตายตายตายมาฉันจะไม่แพ้แกเจ้าอะไร มามาอุ้ยโอ้โหโหหลบได้สวย เราต้องโฟกัสหน่อยไหมต้องโฟกัสหน่อยมา มา หลบอืม หลบล่างสวยอืมหลบแล้วก็ เข้าไปที่หน้ากระโหลกแตกไปสิ ต่อยต่อยต่อย ต้องโฟกัสต้องโฟกัสหน่อยเออเรียวรัวรัวรัวกดเลยรัวกดเลยรัวอืม สวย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  เร็วๆโอ้โหนิดเดียวหลบหลบอืมสวย โอ้โหหลบได้หลบได้สวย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  หลบสวยหลบสวยหลบสวย ชื่อกูก็ไปที่หน้า แล้วก็มาเอาไงต่อเอาไงต่อหลบอืมเคาน์เตอร์ก่อนอุ้ยโอ้โห รัวเละเละ เละทำไม่ตายไหมทำไม่ตายไหมเอ้ยหลบได้สวย แล้วก็อู้ โอ้โหโอ้ยทำไม่ตายเข้าไป กระโหลกแตกไปสิตอนนี้หน้าหน้ามืดแล้วเริ่มหน้ามืดแล้วเริ่มหน้ามืดแล้วทุกคนอุ้ยโอ้เออ ฮะ ฮะ เอาดี
You lose.
จบแล้วเหรอ เฮ้ย เอาใหม่เอาใหม่ไม่ได้
Ready.
ไม่ได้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  ต้องโฟกัสต้องโฟกัสหน่อยเอ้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 ยมา อุ้ยโอ้โห มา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 ใหม่ อู้โอ้โห หลบหลบมาจะทำอะไรจะทำอะไรเปล่าเออเตะแล้วนะอุ้ยโอ้ มามามา ตบต่อยต่อย แล้วก็ทำไม่ตายไม่ได้หลบโอ้โหหลบไม่ทัน เฉยเฉยอุ้ยโอ้โอ้โหน็อกเป็นครั้งที่สองแล้วนะ ไม่สิ หลายครั้งแล้ว มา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 ต่อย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  หลบหืม เฉยหลบหลบไม่ทันได้ไงวะเมื่อกี้ พลาดแล้วก็ทุบอืมกระโหลกแตกไปดีกรามแตกไป ในเวลาอัพเลือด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  ปั๊ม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 ให้ได้เยอะที่สุดโอ้ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลบสวยหืม เชีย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  ลบไปหนึ่งทีอุ้ยเชี่ยมันโดดได้ยังไงกันเนาะเมื่อกี้ไปต่อไปต่อโอ้โห เอ้ยมาอุ้ยโอ้โหหลบ อ่าต้องรอจังหวะต้องรอจังหวะแล้วก็โอ้เรียบร้อยกระโหลกแตกหนึ่งทีมาจะทำท่าอะไรมา ฉันรอฉันรอไม่รอแล้วก็ทำต่อแล้วนะไปแล้วไปแล้วโอ้ยโอ้โห หลบ สวยหลบสวยหลบสวยจังหวะนี้เขาเรียกว่าจังหวะเอาตัวรอดจังหวะตัวรอด หลบได้จังหวะเอาตัวรอดเป็นไงล่ะจังหวะตัวรอดเฮ้ยชนะเฉยชนะแบบงงอะไรวะเนี่ยป่าพักเพิ่มเลือดเพิ่มเลือดเพิ่มเลือด จะผ่านมาวะรอบเนี้ย จะบ้า โอ้ยหลบโอ้สวยนี่ไงจังหวะเออโอ้โอ้โห อะไรอ่ะ ถ้าไม่ตายเหรอมีถ้าไม่ตายด้วยเหรอฝั่งนู้นอ่ะ เฮ้ยเกินเกินอันนี้เกินคุณม้า แล้วก็ตาอืม กันได้ไงนะ กันทำไม เออมามา หลบอุ้ยเชยหลบผิดด้าน ตื่นเต้นตื่นเต้นไปหน่อยมามา หลบอืมสวยหลบหนึ่งทีไป มาตานี้ฉันจะชนะแกแน่ไอ้อะไร ฉันจะไม่แพ้อีกละอ่ะอุ้ยเกือบเฮ้ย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 เร่งเร่งเร่งจังหวะเร่งรีบจังหวะเร่งรีบโอ้เออเออ แอะ
O.
เชียอะไรอ่ะ แพ้แล้วไม่ได้เอาใหม่เอาใหม่
Ready.
เอาใหม่เอาใหม่
Fight.
ครั้งนี้ฉันจะชนะแกเองฉันเรียนรู้ทักษะแกมาแล้วมา หลบได้สวยเป็นไงล่ะมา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  มา หลบอืมเคาน์เตอร์ผิดเคาน์เตอร์ผิดโอ้โห หลบสวยเป็นไงล่ะเริ่มเริ่มรู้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 ทักษะแต่ว่าท่านี้ต้องเสียดายว่ะแม่งกัน เอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหมามาจังหวะเขาเรียกว่าเอาอุ๊ยเออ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 หนึ่งน็อกแล้ว ตายแล้ว ฉันจะสู้กับพ่อฉันได้ไหมเนี่ย <laughs> ฉันจะสู้กับพ่อฉันได้หรือเปล่าเนี่ย โอ้จะว่า มามาหลบได้สวยดี เรียบร้อยมันน็อกที่หนึ่งแล้ว รีบรีบปั๊มรีบปั๊มเลยรีบปั๊มอ่ารีบปั๊มอืม มา ลบโอ้ยโอ้ยลืมว่ามันใช้ท่าไม่ตาย ลืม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  นี่เข้าไปขอใช้บ้างขอใช้บ้าง มาแต่เลือดไม่ค่อยลดเลยอะ หลบอืมมันต้องหลบซ้ายเมื่อกี้หลบล่างหลบโอ้โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยจะแพ้อีกวันนี้จะแพ้อีกเหรอไม่ ไม่ไม่ได้ไม่ได้เฮ้ยเราจะแพ้นายไม่ได้มา เฮ้ยเขาเรียกว่าจังหวะเอาชีวิตรอดหน้ามืดหน้ามืดแล้วไงต่อล่ะ นอนกับพื้นไปพักผ่อน <laughs> เออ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  หลบสวยอือโอ้โหเรียบร้อย มันน็อกเอ้ยมันเพิ่งน็อกน็อกหนึ่งเหรอหรือน็อกสองแล้วอะ ไม่แน่ใจ
Six, seven.
มา รอบนี้ฉันจะชนะแกเองเจ้าอะไร โมฮัมเหม็ดอะไร จูเนียร์เหรอ เอ้ยมาแต่ว่ามันกันทำไม เอ้ยนิดเดียวเองโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มามาหลบได้สวยปลาต่อยต่อยต่อยปลามาจะทำอะไร หลบอืม หลบล่างสวยแต่ว่าตามไม่ตายน็อกแล้วรอบเนี้ยจบ จบเพอะขอร้อง เอ้ยเรียบร้อยเรียบร้อยอ้า เรียบร้อยครับผม เย้ ชนะแล้ว กว่าจะชนะ ครั้งนี้ฉันแพ้แล้วแหละแต่ครั้งหน้าฉันจะไม่แพ้แกอีก โอเคมาแล้วเจอกันใหม่นะ โอเคคู่ต่อสู้คนต่อไปชื่อว่าไคซูมิหรือคัตซูมิหรือแคทซูมิอ่ะ หรืออะไรอ่ะมันเป็นตัว ไอ หรือตัว ที อ่ะ อ๋อคัตซูมิ โอโรจิคัตซูมิ มาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าไม่พูดพร่ำทำเพลง let's go มา มาเลยต่อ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 ยคนนี้ไม่พูดเยอะอุ้ยโอ้โหเร็วเร็วมากเร็วมากเร็วมากโอ้โหเร็วเร็วเร็ว ไปไปต่อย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 เก็บเกตเก็บเกตหลบสวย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 แล้วก็ตามไม่ตาย เรียบร้อย โอ้ตัวนี้หลบสวยเป็นไงล่ะหลบได้เจ๋งปะล่ะแล้วก็หลบอุ้ยมันต้องหลบต้องหลบล่างโอ้โหโอ้โหโอ้หรือมันต้องหลบบนมั้ย หลบบนแน่เลยทางเนี้ย เอ้ยเออโอ้โหโอ้โห โอ้โหโดนโดนสองสองดอกติดต่อกันเลยโอ้โห เฮ้ยแล้วโอ้โหมันกันมันกันอยู่แล้ว รีบไปทำไมวะ ลบโอ้โหลบสวย ได้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่มามามาจังหวะคนใกล้หน้ามืดนี่แหละจังหวะที่เก่งที่สุดอ่ะ ไอ้สัส เฮ้ย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เออเรียบร้อยอย่างน้อยฉันก็ทำให้แกน็อกได้หนึ่งรอบมา มา มาหลบโอ้โอ้โหท่าไม่ตายโอ้ย เฮ้ยเจ็บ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 มามามา หลบสวยมาหลบอืม หลบอืมเฉยกดช้าไปนิดนึง โอ้โหนิดเดียวเดียว มาหลบสวยเป็นไงล่ะโอ้โอ้โห เฮ้ยหน้ามืดอีกแล้วหน้ามืดอีกแล้วโอ้หลบสวยโอ้หน้ามืดหน้ามืดหน้ามืดอืมอืม หลบสวยเออเออเออโอ้โอ้โหเริ่มอื้อ อาการอาการนี้มันคืออะไรกันเออ เอออ่า Baki Baki ต้องสู้เขาต้องสู้เขา เอาหน่อย Baki โอ้โอ้ หลบดิหลบดิโอ้ยกดผิดกดผิด โอ้ เรียบร้อย
You lose.
เออ เอาใหม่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 มาเอาใหม่เอาใหม่มามามา อีมาเอ้ยหลบอืม กันอีกรอบหนึ่งมัน อันนี้มันมีสองจังหวะตอนแรกใช่ไหมได้ได้ได้จะไปจดจำจดจำเป็นบทเรียนเอาใหม่ หลบอืมหลบอีกท่าหนึ่งอีกข้างหนึ่งโอ้โหอีกข้างอืมแล้วก็กันอีกรอบหนึ่งได้ได้ได้ถือว่าโอเคอยู่ ไม่เจ็บตัวมากแต่รอบนี้น่าจะแพ้ดูทรงละโอ้ โอ้โหแต่ เอ้ยเอ้ยอ่าเรียบร้อย เออบ้าเอาไหม ใหม่เอาใหม่เอาใหม่ฉันจะไม่แพ้แกหรอกเออเป็นไงล่ะ โลกแตกไปซะเป็นไงล่ะ ตัวใหญ่เหรอตัวใหญ่เหรอหลบได้แล้วก็หลบได้อีกรอบหลบอีกทีนึงสวยเออเราเริ่มรู้เราเริ่มรู้เด็ดอันนี้น่าจะจะหลบบนปะอันนี้น่าจะหลบบนเดี๋ยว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 ต้องฝึกใหม่ต้องฝึกใหม่ ฉันจะแต่แต่ฉันเครียดฝึกแล้วอ่ะฉันจะชนะแกให้ได้โอ้โห มามาโอ้ยเละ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 อืม เฮ้ยนิดเดียวนิดเดียว เออเรียบร้อยกระโหลกแตกไปน็อกไปหนึ่งที แล้วปั๊ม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  เฮ้ยขอขอเต็มขอเต็มขอหลอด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 เต็มเฮ้ยนิดเดียวโอ้ยโอ้ยหลบหลบโอ้โหเรียบร้อยเจอท่ามัน เฮ้ยจะรอดไปเนี่ยหลบสวยเป็นไงล่ะอู้โอ้โหโอ้โหโอ้โหเรียบร้อย แอ เออ อ่าลุกขึ้นมา Baki ลุกขึ้นมา นั่นแหละต้องอย่างนั้น Baki เราจะเราจะเอาชนะมันให้ได้เอ้ยว้า เอ้ยสวยว้ามามาเยอะอ่ะเฉยไม่โดนเจียเอ้ย โอ้โอ้ยโอ้ยตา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 ย หลบโอ้โหเจอท่าไม่ตาย เค โอ เลย จบ โอ้โห เค โอ จริงอะเนี่ยโอ้โห เดี๋ยวมา มาทุกคนผมพร้อมแล้ว รอบนี้ผมไปฝึกมาพอสมควรมามามา เอ้ยกันได้สวยแล้วก็ทุบเข้าไปที่หน้ากันอีกทีแล้วก็ทุบเข้าไปที่หน้าสวยต่อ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 ยมา หลบได้มามาเราเริ่มรู้เราเริ่มรู้ทักษะละฝึกมาเยอะฝึกมาเยอะเออสวยหลบได้แล้วก็ทุบเข้าไปที่หน้าเอ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋งเฮ้ยนี่แหละ หลบได้แล้วก็ทุบเอ้ยหลบไม่ได้อือ ทุบเข้าไปที่หน้าอีกทีนึงสวยสวยสวย เฮ้ยแล้วก็หลบได้หลบได้ทีนึงแล้วก็เตะเข้าไปที่หน้ามามามาอือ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  อุ้ยให้เกียรติหน่อยฝึกษาฝึกมาเยอะเป็นชั่วโมงสามเกือบสองชั่วโมงกับเอง เออขอหน่อยเหอะขอร้อง เฮ้ย เออแล้วก็ทุบอุ้ยเชยไม่โดน ทุบไปทีนึงเออเชยพลาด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  เฮ้ยหลบได้หลบได้สวยเจ๋งเจ๋งไปต่อ ฮ่าฮ่าฮ่า
Two,
เชย
three,
น็อกแรกน็อกแรกเดี๋ยวมันจะมีถ้าไม่ตายหลบได้สวย มาทำไมต่อกันได้แล้วก็เตะอุ้ยกูหืมหลบได้โอ้โห เชีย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  เอ้ยมาจะทำอะไรอีกหลบดีเออมามามาเออเออเออรัวรัวหลบหนึ่งทีสวยหลบต่อยต่อยต่อยต่อต่อยต่อแล้วก็หลบอุ้ยโอ้ยกดผิดกดผิดเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพลาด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 มา มาแล้วก็ถ้าไม่ตายแล้วก็หลบอืมสวยไป แล้วก็กันหนึ่งทีแล้วก็ทุบไปที่หน้าอีกหนึ่งทีสวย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  หลบแล้วก็ ทุบไปที่หน้า หลบอะไรล่ะกันรู้ผิด แล้วก็ ต่อเข้าไปถ้าไม่ตายเรียบร้อยยังยังอีกยังอีกยังยังยัง มามามาหลบไปดีถ้าไม่ตายอะไรล่ะเรียบร้อย
One,
เฮ้ย
two,
เฮ้ย
three,
เฮ้ย
four.
เฮ้ยฮะฮะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอ้โห ตอนนี้เปลี่ยนร่างละเป็นร่างละ ร่างโหดละหลบไปหนึ่งทีสวยเฮ้ยเกือบแล้วเมื่อกี้ จะโดนนี่คือแย่เลยนะเมื่อกี้ เอ้ยโหหลบหลบอืมอืมนี่เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยวเอ้ยแล้วก็ทุบไปที่หน้าเออสวย เฮ้ยตอนนี้ต้องโฟกัสหน่อยต้องโฟกัสหน่อยอาจจะพูดน้อยนิดนึงนะครับเออหลบหลบ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เรียบร้อยอันติเข้าไป เฮ้ยต้องโฟกัสต้องโฟกัส เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลบดีโอ้โห โอ้โหคือโหครึ่งหลอด เฮ้ยเฮ้ยเออสวยสวยสวย เฮ้ยอย่าโดนอย่าโดนถ้าโดนนี่มองได้เลยเนี่ยเมื่อกี้ เฮ้ยหลบได้แล้วก็ทุบไปที่หน้าแล้วก็เฮ้ยเรียบร้อยอันติดีเออ เออ ยังเฮ้ยจบแล้ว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 เอ้ย เรียบร้อยเรียบร้อยโอ้ยกว่าจะสู้มันได้โอ้ยจะร้องไห้โอเคผมพอละผมพอแล้วผมพอแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า
หลังจากรับชมคลิปนี้จนจบแล้วอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับ คลิปหน้าเราจะทำอะไรไปที่ไหนก็ติดตามชมกันเลย วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย